เฮ้ยโยสวัสดี YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ Th3art ในรายการ SwaggyReview วันนี้ผมก็จะมารีวิวซีรีส์เรื่องใหม่ถอดด้ามนะครับ จากทาง Netflix นั่นก็คือ The Kingdom ซีซั่นที่ 2 นะครับ ซีรีส์เรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมเบอร์ต้นๆในบ้านเราเลยนะครับ ซึ่งเรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคระบาดนะครับ ในเกาหลีโรคระบาดโรคเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเชื้อไวรัสซอมบี้ก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าไวรัสซอมบี้เนี่ยดันมาแพร่กระจายในยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคโบราณของเกาหลีนะครับ แต่ว่าในซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่แอคชั่นหนีซอมบี้ไปหนีซอมบี้มานะครับ แต่ว่ามันยังมีเรื่องของการเมืองภายในศึกชิงบัลลังก์ที่เกิดขึ้น คลอไปกับการเดินเรื่องที่มีเชื้อไวรัสซอมบี้เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับ ก็ ต้องไปติดตามชมกันนะว่าเรื่องราวจะเข้มข้น หรือว่ามีอะไรให้ติดตามมากน้อยแค่ไหนก็ไปติดตามชมกันเองนะครับใน Netflix วันนี้ on แล้วนะครับซีซั่น2 6 ตอนทาง Netflix นะฮะ ซึ่ง 6 ตอนของซีซั่น2เนี่ยผมดูวันแรกก็หมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นคำเตือนก่อนที่คุณจะเริ่มดูนะผมแนะนำว่าควรหาเวลาว่างสัก 5 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะผมคิดว่าถ้าคุณเผลอตัวกดไปดูแล้วเนี่ยอาจจะออกไปทำอะไรอย่างอื่นได้ยากนะ เพราะฉะนั้นหาเวลาว่างเผื่อไว้เลยนะ 5 ชั่วโมง จะได้จมไปกับซีรีส์เรื่องนี้ดิ่งไปกับมันนะติดแงกไปกับซีรีส์เรื่องนี้ได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งนั่นก็คือข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่มีจังหวะการดำเนินเรื่อง น่าจะถูกใจคอหนังหรือคอซีรีส์บ้านเราค่อนข้างมากนะครับ จากกระแสที่ได้ยินมาตั้งแต่ซีซั่นแรก ซีซั่นนี้ผมมาดูก็เอ้ยมัน ข้อดีนั้นมันก็ยังอยู่นะครับทำให้เราติดกับซีรีส์เรื่องนี้ได้ดีมากๆนะครับ ซึ่ง การเล่าเรื่องเนี่ยมันดีตั้งแต่ฉากแรกที่เปิดมาในซีซั่น2เลยครับ จะเป็นยังไงเนี่ยก็ลองให้ไปติดตามชมกันเองนะ ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเดินเรื่องเอาอยู่ตั้งแต่ต้น จนถึงตอนจบในซีซั่นเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่า cast นักแสดงกับการแสดงของเขาเนี่ยทุกๆคนเนี่ยผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ ดีมากๆนะครับ ผมเหมาะกับบทที่ได้รับและ character ของแต่ละตัวก็มีความชัดเจน มี agenda มีเป้าหมายว่าแต่ละตัวจะเดินทางไปในทิศทางไหน และมันก็เหมาะกับสถานการณ์เหมาะกับการเดินเรื่องในซีรีส์เรื่องนี้ได้ดีมากๆ นั่นก็ทำให้ความน่าสนใจในซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ drop ลงในทุกๆส่วนที่มีการเดินเรื่องเลยก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี แต่ผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะมี ตัวละครบางตัวที่มันงี่เง่าบ้าง ตัวที่แบบว่าดูแล้วเห็นหน้าแล้วน่าหงุดหงิดบ้างนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยดูแล้วมันลุ้น เพราะมีไอ้ตัวละครแบบนี้แหละ มันก็เลยทำให้การเดินเรื่องน่าติดตาม แล้วก็ ดูแล้วมันลุกออกยากอยากเชียร์ให้คนที่แบบเราเชียร์มันลุ้นต่อไปได้อะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นข้อเสียซะทีเดียวนะครับกับ ซีรีส์เรื่องนี้ และอีกอย่างก็คือ CG หรือ Special Effect ต่างๆในซีรีส์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีดีมากๆนะครับโดยเฉพาะพวกเอฟเฟกต์เลือดทั้ง CG เลือดหรือ Practical Effect เลือดเนี่ยทำมาได้ดีมากๆนะครับ ถ้าไปดู CG เลือดในซีรีส์เนี่ย ส่วนใหญ่ซีรีส์มันจะเป็นทุนต่ำเนาะมันก็จะสู้ความเป็น ทุนแบบหนังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น CG มันจะเด๋อๆหน่อยแต่ว่าในเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมันไม่ได้ดูแล้วแบบบางเรื่องที่ผมดูซีรีส์นะเลือดแบบแย่มากอะแต่ว่าเรื่องเนี้ยดีมากดูแล้วแบบไม่ติดขัดเลยในพวกเอฟเฟกต์ต่างๆการดำเนินเรื่องบรรยากาศเข้ากันมากนะครับแต่อาจจะมีช่วงที่แบบว่า epic มากๆแล้วเขาโหม CG เยอะเนี่ยมันอาจจะแบบมีช่วงที่แบบแปลกๆ CG ไม่ถึงบ้างก็เป็นไปได้เรื่องงบนี่แหละครับแต่ว่ามันไม่ได้ขัดอรรถรสการรับชมเลยนะผมพูดอย่างนั้นแต่ส่วนที่ ไม่ดีเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยังพอมีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นส่วนที่จะต้องเอามาบัฟเอามากลบส่วนที่มันทำได้ดีในซีรีส์เรื่องนี้อาจจะมีส่วนที่แบบว่า เดินเรื่องแล้ว มันค่อนข้าง cliché แต่ว่าความ cliché เนี่ยมันพูดยากในยุคนี้เพราะว่า หนังหรือซีรีส์เนี่ยมันเรียกได้ว่าทำมาเยอะจนแบบหาทางไปให้แบบสดใหม่ได้ค่อนข้างยาก มันก็ไม่อยากจะพูดซะทีเดียวว่ามันเป็น จุดที่แย่เพราะว่าโดยรวมภาพรวมของซีรีส์เรื่องเนี่ยมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อาจจะมีจุดที่เล่าเรื่องบางจุดเนี่ยติดติดขัดขัดตะกุกตะกักนิดหน่อยแต่ว่าให้อภัยได้จากความสนุกโดยรวมทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ภาพรวมของซีรีส์เรื่องเนี่ยผมถือว่าเป็นซีรีส์ที่ดี ที่แนะนำได้นะครับผม ดาวที่ผมจะให้กับซีรีส์เรื่องนี้นั่นก็คือ 4 ดาวเต็ม 5 ดาวนะครับสำหรับ Kingdom ซีซั่นที่ 2 นะครับและนั่นก็คือความคิดเห็นและความรู้สึกของผมที่มีต่อซีรีส์เรื่องนี้นะครับถ้า ใครอยากดูก็ชั่งใจไว้นะใช้สติสัมปชัญญะตัดสินใจเลือกรับชมเองถ้าใครอาจจะแบบว่ากลัวซอมบี้ไม่ชอบดูก็แล้วแต่นะครับแต่ผมพูดได้เต็มปากว่าซีรีส์นี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แนะนำให้ทุกคนได้ลองรับชมกันนะครับแล้วก็หาเวลาว่างเผื่อไว้ด้วยนะครับสัก5ชั่วโมงเผื่อว่าคุณจะไหลนะฮะถอนตัวยากมากนะครับถ้าเกิดติดไหลไปแล้วก็นี่คือคำเตือนนะครับทำตัวว่างๆแล้วค่อยคลิกไปดูนะครับผม ถ้าใครดูซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนหรือไม่เห็นด้วยกับที่ผมรีวิวตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ขอไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งสปอยกันเด้อเพราะว่ามันใช้เวลาเหมือนกันที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้ให้จบเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ยังไม่ได้ดูอาจจะยังไม่มีเวลาดูก็ขอสงวนพื้นที่ไว้ให้ผู้คนเหล่านั้นด้วยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้คงต้องหยุดแค่นี้พอแค่นี้แล้วนะฮะกับการรีวิวซีรีส์เรื่องนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าอยากให้กำลังใจรายการ SwaggyReview ฝากกด Subscribe ติดตามช่องอาแหร๋ง แชแนล ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผม Th3art ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม Peace.